ไหนว่าเป็นบอสยากกันเลยเนี่ย
อืม Moonlight Butterfly ชื่อมึงนี่กูจำอยู่ในหัวตลอด นี่พร้อมเพลงเคียนี้ด้วย อืม นี่แหละ
มันทำอะไรได้เดี๋ยวเราดู
แต่มึงรอดู สิ่งที่มาทำมันทำอยู่แค่นั้นแหละ นี่นี่นี่แค่นี้แหละ อืม แค่นี้จริงๆมันทำอยู่แค่นี้จริงๆอืม กูไม่รู้เหมือนกันว่ากูติดได้ไงทั้งสองชั่วโมง
เฮ้ย ต้องไปตีมันได้ไง
อ่ะมึงรอดู ก็แค่หลบ ก็แค่หลบ อืมก็แค่หลบ แค่นั้นจริงๆอืม โอ้ย โอ้ยเฮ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 ้ยเอามาแล้วมาแล้วนี่แหละเพื่อนการที่จะตีมันได้ โอ้โห กูถามจริงหมายแล้วแทน
เย็น
หมายแล้วเพื่อนกูไม่ได้จะรอบเดียวแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้
ใจเย็นดู เฮ้ยใจเย็น
โอ้โอ้
โอ้
เฮ้ยมันง่ายจริงเหรอวะกูถามดิมันไม่ง่ายนะเว้ย
โอ้ พวกพวกพวกบอสมันยากแล้วแหละเพื่อนมันมันเพื่อนแล้วมันตั๋วมึงเฮีย
สวยเหี้ยน่ะแม่งกูไปดู YouTube ใครก็บอกว่าไอ้เหี้ยนี่ง่ายที่สุด มามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์มกู กูทำให้มันตลกเฉยๆแหละเป็นคอนเทนต์ ไอ้เหี้ยใครมาตายอะไรมึงงงอย่างงี้วะ
สวัสดี
นี่ก็แค่นี้ ใจเย็นๆมึงจะขำเหี้ยเลย
เรื่องแค่นี้เฮียยาแม่งแดกแม่งกินหมดตีได้ครั้งเดียวเองไอ้เฮีย นั่นนั่นนั่นอย่าโลกดู
มาในโลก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 นี่ว่ากูตั้งใจอยู่กูตั้งใจอยู่
ค่อย ค่อย ค่อย
นี่
ใกล้ถึงตัวแล้วค่อยโดดมึงเดี๋ยวเพิ่งรีบโดดแล้วสองสามรอบแล้วเกลือ
อ่าโอ้ยมันไปตื่นเต้นขนาดนั้นเลยบ่ แค่บอสงูตัวเดียว
โดดหลายรอบ โดดหลายรอบโลกอย่า
บอสที่ง่ายที่สุดในเกม มันเหลือให้จริงเหรอไอ้เหี้ย
กดดันกดดัน
เฮ้ยไม่ได้กดดันไม่ได้กดดัน เมมอยู่เมมอยู่เมมนะพี่ไอ้บอสอย่างงี้ไม่ต้องเมมไม่ต้องเมมอ่ามาแล้ว ก็แค่ ง้างทุบหัวมันแค่นั้นแหละแล้วก็ นี่นี่โอ้โหนี่กูแพ้อะไรอย่างนี้จริงเหรอวะ อืมอืม
โสเมีย
เสาแล้ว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  เออมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นสิวะกูติดโอ้ขอโทษขอโทษ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้หรือว่าเป็นเพราะกูบางวะเพื่อน ใช่ไหมเพราะกูบางแน่เลย
เกี่ยวหรอกไอ้เหี้ย บางไม่บางมันไม่ควรโดนอะไรโง่ๆกัน ไอ้เหี้ย เนี่ยเนี่ยยิ่งท่านี้เนี่ยมึงอย่าโดนเลยกูขอร้อง เออไอ้ไอ้เนี่ยโดนได้ไม่เป็นไรมันมันหลายทางไง อันจุ่มๆลอยมาแล้วมึงอย่าโดนกูขอร้องแหละอันเนี้ย
เฮ้ยทำไมกูต้องเมมวะ มันก็มันโง่ๆนะเว้ย ไอ้เหี้ยบอกกูคิดถึงคำในยูทูบที่ไอ้ไอ้เหี้ยนั่นพูดแม่งบอกที่ไอ้สุดในเกม อืม อืม
กูเห็นบักเหนียวพูดไงเมื่อวานมันไปสู้กับมูนไลท์วัตเตอร์ไฟเหี้ยเลยอะไอ้หัวหัวเรื่องของตัวไอ้ดูเลย
เออ บอกเคียนี่แหละมึงเอาไว้เลยบอกเคียนี่แหละ โอ้ โอ้ขำไปเหี้ย
เหี้ย
อืมโอ้โอ้
เดี๋ยวเพื่อน
เดี๋ยว ไม่ควร
มึงโดนได้ไงวะ
กูไม่รู้
มึงอาจจะแพ้อะไรแบบนี้ก็ได้เพื่อนเลย
มัน เอ้ยมันไม่น่าแพ้ต้องพูดอย่างนี้ดิแทนนี้อ่ะ
ไม่ไหววะ
เอ้า โอ้นี่มันบั๊ก ไม่โดนได้ไงวะไอ้เหี้ย โอ้ยโดนได้ไงวะ กูต้องกิ้งใช่ไหม เอออันนี้ต้องกิ้ง โอเค
เออเออเออ
เอ้ยได้อยู่ใจเย็นดู
เออ เดี๋ยวโล่มาเลยเอาโล่มากันได้ไหม
บอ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 ใช้ลูกกูเป็นคนบ่ใช้ลูก ไอ้หรือที่กูแพ้เพราะกูไม่ใช้ลูกวะ
ใช้โล่ตัวจะได้ง่าย
อืม เฮ้ยบอ มันคือศักดิ์ศรีของกูที่กูจะมาล้างแค้นมันเขาบอกไม่ต้องใช้ลูกก็ชนะมาได้อะ
โอ้
โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นบอสตัวนี้มันบ่ได้ยากแค่ใจเย็นเย็น นิ่งไว้ โอ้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  โอ้โอ้ อืม ขวานิ่งกันเด้อขวานิ่งกันเด้อ
ได้เพื่อน
อืม
มันจะเป็นให้ทำอย่างนั้นเลย
เปลี่ยน เอ้ยยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดินี่กูตีโชว์ด้วยดินี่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  ขอโทษนะกูก็คิดกวนตีนเฉยๆนะเฮ้ยโอ้โห
โคตรโลกอ่ะเฮ้ยโลกกู เหี้ย
หมดพอเถ้อะพักเถอะมึงบินมากินเกสรบ้าง
อู
อีกู กูต้องมาตื่นเต้นกับบอสอะไรอย่างนี้นะ โอ้เพื่อนมันโอ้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 ยอย่าลืมสองขวดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
โอ้ยอ๋ออ๋อกูรู้ทีละกูรู้ทีละ ไม่รู้เหี้ยเนี่ย โอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาอืม อืม เอาได้สี่ทีอืม อืม มาละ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  โอ้ยยาเหลือสองขวดเหลือเฟือเหลือเฟือ ถ้ากูบอกพลาดอะไรโง่ๆกูกูต้องเมมแล้วบ้าจังหวะเนี้ย โอ้ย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  เฮ้ยเอ้ย เฮ้ยนี่โอเค
เปิดเสือเปิดเสือ
เว้ยเอาเอาเดี๋ยวกูได้ทั้งวันถ้าทายเนี่ยกูได้ทั้งวัน อืมมาดิมาดิ มาดิ อ่ากูเรือต้องกินจังหวะสองโอเคโอเคโอเคโอ้ยมาได้แดกกูหรอกรอบนะ เฮ้ยมามาหำมาหำมา เออ เฮ้ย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 อะไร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  ไอ้ที่กูลืมว่ะท่านี้มันหลบไงวะ โอ้โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น กิ้งสวนกิ้งสวน ปึ๊บโอ้ กูกดอัดย้อนหลังเนี่ยถ้าคลิปสี่สิบห้านาทีกูเป็นคลิปมึงเล่นตั้งแต่แรกเลยก็จะได้รู้กัน กูจะโชว์ทุกมันด้วย
คือ
บอส
โอ้ยเอ้ย
บอสเหี้ยนี่อีกแล้ว
โอ้ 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 มามาดูกูเอากูเมมแล้วรอบเนี้ยอ่ะอืมมานี่มานี่นี่นี่กูอยู่นี่เออ อย่าให้กูต้องเล่นโมโห อ่ารอบสองต้องโดดรอบสองโดดรอบแรกหลบได้ อ่าโอเคโอเคโอเค ไอ้ยไม่ได้กินกูหรอก กูรู้มุกหมดแล้วควาย อะไรอะไรไอ้ยนี่ มาดิมาดิอืมนี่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  เอาเอาโกรธเปล่าโกรธเปล่าโกรธเปล่าน้องอืม ฮึบนี่ ไงนี่ไง ฮึบนี่ไง เกสรไหมเกสรไหมอร่อยนะ อ่ะ โอ้ยชิวเพื่อนชิวชิวรอบนี้กูหลบได้หมดเลยเพื่อน นี่ โอเค
หลบได้หมดเลยนะ โอเค
อืม หัวของมึงอ่ะ ขวาสักเหม่งดูอืม โอ้โหทันวะ เอ้ยยาเหลือห้าขวดเฟสแรกชิวๆโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะอ๋อหัวหน้าพูดเลยกู อืมอืมกูรู้กูรู้หลบไงกูรู้ เอ้ยอย่าข้ามไปข้ามมาดูเบงเอ้ย โอ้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  โอ้กูต้องกูต้อง reflex ต้องเร็วแล้วกูว่ากูต้อง reflex เร็วๆแล้ว โอเคโอเคโอเค โอ้ย โอ้ยโอ้ยมาได้กินกูหรอกถ้าจะปล่อยอย่างเงี้ยแหละ อืม เฮ้ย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 ท่าท่านี้ท่านี้ท่านี้ อ๋อได้อยู่เลยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออเพื่อนมันได้แล้วกูบอกแล้วมันต้องได้เหี้ย
ไอ้เคสอนเหรอ อะไรน้อง อืม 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 โอ้ยชิวแล้วเพื่อนงั้นนะกูก็บอกแพ้แล้วตัวแค่นั้นแหละ ว่ากูเลือกคีโมกัน พอกูคีโมแล้วแม่งโดนเลย แม่งเอ้ยบางทีมึงก็ปล่อยโดนบางทีมึงก็ปล่อยโดนเลยของมึงวะ
เออ
อย่างเสียวทำไมท่าสามดอกเนี่ย โอ้ยโอ้ยอะไรอีก โอ้ย อะไรอะไรทำอะไรอีก โอ้โอ้ย เฮ้ยอืมอืม โอ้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 หยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยยังก่อนนะยังก่อนนะอาจจะยังก่อนนะ โอเคโอเคใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนขอสมาธิก่อนโอ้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  โอ้ยเพื่อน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 ดูรู้สึกว่าท่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะ อืม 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 วิ่งรอบเดียวกูต้องหลบให้ได้ทุก skill โดยที่ไม่เหลือยาสักขวด โอ้โห
เอาเพื่อนเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย อ๋อกูรู้แล้วถ้าแสงเร็วมันจะปล่อยไอ้เหี้ยนั่น อ่ากูดูกูดูกูรู้ละกูรู้ละกูรู้ละ กูรู้ละกูรู้ละ เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมบางทีมันชาร์จบางทีมันไม่ชาร์จวะ อ่ากูรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว ที่ไหนได้พวกมึงมี trick ในการหลบมันไอ้เหี้ย อะไรจะปล่อยอะไรอีกมากีสอนไหมอร่อยนะ โอ้ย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  กูกินเคี้ยนี่เลย อู้อู้ อู้วดีวดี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  อียา ต้องมึง อืม อืมโอ้ย เพื่อนเอ้ย อืมอืมแม่งอืม
สวยเพื่อนสวยเพื่อน บอสที่ไงที่สุดมึงก็ใช้เวลาเล่นสักพักหนึ่งเลยนะ มึงก็ใช้เวลาเล่นสักพักอยู่โอ้ยเหี้ย
โอ้
มึงถึงไหนก็เถอะ กูเห็นแต่